ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยเนาะ และในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม ROV กันนั่นเองนะฮะผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเปิ้ลก็จะมาลองสุ่มเจ้าตัวโกโจนั่นเองนะฮะผมนะ หรือท่านอาจารย์โกโจนั่นเอง skin นี้เนี่ยเป็น skin ของพี่ทูเลนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็มีคูปองอยู่ประมาณ 6,212 คูปองนะฮะ แล้วก็สุ่มไปแล้วประมาณแบบ 50 ครั้งมั้ง คือสุ่มฟรีนะครับผม 50 ครั้ง โอเค เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มกันเลยละกันเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอไปดูไอ้นั่นก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดอีหอย อีหอยกดผิด ไหนวะ คือยูจิอะ ยูจิเปิ้ลก็อยากจะเติมเหมือนกันนะยูจิ อ๋อ อันนี้ยังไม่ถึงอีหอยหมาเอ้ย <laughs> ขอโทษนะครับผมกับสำหรับคำหยาบ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวยูจิค่อยมาสุ่มทีหลังเนาะ โอเค มาเริ่มเลย นี่แน่290 คูปอง ตู้ม ได้กลางอาณาเขต1อัน โอเค ได้อะไรมาเอ่ย ได้รูปโปรไฟล์มานะครับผม ใช่ไหม เออ รูปโปรไฟล์กลางอาณาเขต โอเค มาอีก 60 ครั้งนะครับ ไป ตูม โอ้โห ไม่มีอะไรเลย มาอีก ตูม อุ้ยกลางอาณาเขต อู้ ได้มา2อันแล้วนะครับผม โอเค หู ถือว่าโอเคอยู่นะ ดวงดีอยู่ ว้าย ได้อีโมจิ อีหอย เอามาทำไมก่อน อีโมจิ งง มา เอา skin มาให้ฉันเถอะ ฉันขอร้อง อุ้ย ได้สุ่มต่อเนื่อง 33 โอเค ได้อยู่ มา 194 ใช่ไหม โอเค ตูม ไม่ได้หาอะไรเลย โอเค เดี๋ยวขอแบบสุ่มเกลือนะครับผม ได้ 30 ชิ้น เล่นไปเล่นฟรี 10 ครั้ง โอเค ได้ ของฟรี ของฟรี ไม่มี ไม่มีวี่แววว่าจะออกเลยนะครับผมนะ เฮ้ย อันที่3ไม่ออกเลยเหรอ ฉันจะเกลือหรือเปล่านี้ อุ๊ย กลางอาณาเขตมาแล้ว มา อุ๊ย สกินมาเถอะ อีเหี้ย <laughs> ทำไมมึงไม่ออกล่ะ มึงออกมาให้กูหน่อยก็ได้ สกินน่ะโกโจ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แลกแต้มฟรีแป๊บ แลก30ชิ้นเพื่อเล่นฟรี1ครั้ง ของฟรีเล่น10ครั้งได้อยู่นะฮะ ไม่ได้ นี่แน่ ตูม โอ้โห เอาอีก ตูม โอ้โห ไม่โดน ไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง โอเค แป๊บหนึ่ง ของฟรีเล่น10ครั้งอีกรอบหนึ่งฮะ การันตีปะเนี่ย ขอออกแบบก่อนการันตีได้ไหม <chuckles> ย่อยหมา กูว่าแล้วมันต้องเล่นอย่างนี้กับกู อีโคเวน <chuckles> <chuckles> ว่าแล้วมันต้องทำอย่างนี้กับฉัน ร้ายกาจมากไอ้นี่ ร้ายกาจ โอ้โห <chuckles> ก่อนได้ไหม โอ้โห อีบ้า เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง ได้30ชิ้น โอเค ของฟรีดีที่สุดนะครับผมนะ โอเคได้ละ เห็นป่ะ ได้ละ ยินดีด้วย คุณได้รับรางวัลใหญ่โกโจ โอเคค่ะ โอเคเนาะ แคปหน้าจอไว้ก่อนเนาะ แคปหน้าจอไว้เนาะ ไป ขอบคุณมากครับ โกโจ อีหอยหมา โอ้โห กดรับสกินก่อน นี่แน่ จบ สุ่มสกินโกโจ โอ้โห เท่มาก เท่สุดๆ โอเค <chuckles> จะบ้าตายแต่รายวัน คือสกินแต่ละอันคือแบบบ้าบอคอยทอดมาก โอเค เดี๋ยวเราไปลองแบบ อุ๊ย กรอบโปรไฟล์ โอเค ถือว่าเลิศอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองแบบว่าไอ้เจ้าตัวยูจิกันดีกว่าเนาะ เราไหนก็สุ่มโกโจได้ละ เราไปสุ่มยูจิกันต่อเลยดีกว่า โอเคนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเปิ้ลก็อยู่ในหน้าของกิจกรรมของยูจิแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเปิ้ลเนี่ยได้เล่นไปประมาณ2ด่านแล้วนะครับผมนะ โดยการใช้ตั๋วฟรีนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาปัดเป่าวิญญาณกันเถอะ ปัดเป่า มา ปัดเป่า ไม่ต้องแสดงอีก ดื้อ 74 โอ้โห ได้รับรางวัลต่อไปนี้ ได้อะไรก็ไม่รู้ กดเพื่อไปต่อ เกลือนะครับ เกลือ เออ กดอีก เออ เกลืออีก มากดอีก เออ 80 โอเค โอ้ย ดีอยู่นะ รอดไหม เออ ได้อยู่ critical โอเค จะได้ยูจิเลยไหม <chuckles> ท่าเต้นมึงเอามาทำไมวะ โอเค กดอีกแล้วครับผม เออ ค่ะ เออ ค่ะ มา คูปองกูยังมีเหลืออยู่ ยังไง มา ยังไง เออ 172 ละ มา เออ 90 ปัดเป่าชั่วร้าย เออ โอ้โห บ้าบอมาก ไหนขอลองแบบ 19 หน่อยสิ 12 อื้อหือ 6 โอเค มา ได้อะไรเอ่ย อื้อหือ มึงล็อกมงกูอีกแล้ว มึงล็อกมงกูอีกแล้ว ตอนนี้เปิ้ลไม่มีคูปองเหลือแล้วนะครับผมนะ ประมาณ 96 คูปอง เดี๋ยวเปิ้ลขอไปเติมอีกรอบนึงเนาะ โอเค มา ตอนนี้เราก็ได้มาประมาณ 3,196 คูปองนะครับ <chuckles> กลัวมันจะเหมาหมดทั้งตู้อะ คือกลัวมากเลยนะเนี่ย เอาจริง แต่อย่างน้อยยังไงก็เหมาอยู่แล้วล่ะ มา เดี๋ยวเราลองกดเลยดีกว่าครั้งสุดท้าย เออ ลดมา 70 อื้อหือ ไม่ชอบเลยอะ ลดอีกไหม อือหือ ทำไมมึงไม่ติด critical ให้กูเลย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เออ 50 โอ้โห ทำไมมันลดทีละอย่างทีละอย่างวะ แป๊บ เออ 66 ไงต่อ ตูบ เออ 64 โอเค 3 เออ 64 เออ ยังไง อุ๊ย critical โอ้โห มึงเพิ่งมา critical ตอนนี้เหรอ ขอ critical อีก <chuckles> มึงบ้าไปแล้ว เกมนี้บ้าไปแล้ว เกมนี้บ้าไปแล้ว อื้อหือ โอ้โห โอ้โห จะช็อก โอ้โห จะช็อก โอ้ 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 โอเค ได้มาแล้ว โอ้ อะไรก็ไม่รู้ เหมาหมดตู้เลยอีดอก เดี๋ยวก่อน เหมาหมดตู้เลยอะอีดอก โอ้ย ยินดีด้วยคุณได้รับสกินยูจิ อิตาโดริ ยืนยัน เหมาหมดตู้นะคะ อีเวน เหมาหมดตู้ทั้ง2ตัวเลย มา โอเค ได้ละอีเวนบ้าบอคอหอยทอดมาก ดูดิเท่มาก โอ้โห คือแบบเหมาทุกอย่าง เหมา ไอดีนี้ไม่มีคำว่าแบบคูปองเดียวได้เลยนะครับผมนะ คือเหมาทุกอนู <laughs> เหมาทุกอนู คือแบบเหมาทุกอย่าง โอเค ดีละ ยูจิ กรอบรูปโปรไฟล์ ดีมาก คือกรอบรูปโปรไฟล์ตอนนี้เนี่ยเปิ้ลก็จะได้มีเป็นอันนี้ที่ใส่อยู่ก็คือจะเป็นของโกโจนะครับผม ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นของ จูจุสึไคเซ็นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ มึงบ้าหรือเปล่า อันนี้ มันจะมีของยูจิอะ อยู่ไหนวะ ยูจิหาย อ้าว ยูจิหาย ช่วยด้วยครับ ยูจิหาย อันนี้โกโจนะครับผม ยูจิอยู่ไหนวะ โอเค เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเนาะ <laughs> นี่นะครับ เปิ้ลก็ได้ตัวเจ้า ไบรอนโกโจ โอ้ ไม่ใช่โกโจดิ ไบรอนยูจินะครับผมนะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวทูเรนนะครับผมนะ ของโกโจนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเหมาหมดเลยนะครับผมนะ กับคลิปนี้ โอเคนะครับผม การสุ่มในครั้งนี้ก็โดยรวมไปแล้วเนี่ยก็เสียไปเยอะอยู่นะครับผมนะ เสียประมาณแบบ 5,000-6,000 กว่าบาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิด โอเค ไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เพื่อนด้วยนะครับ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย มั่ว